ทางจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นก็ได้ประกาศความภาคภูมิใจ ฉลองเดือนแห่งความเท่าเทียมและก็ความหลากหลาย เตรียมการจัดงานอุบลไพรด์มัน 2025 พร้อมโบกสะบัดความไพรด์ชูไทยแลนด์มาร์คไพรด์ระดับโลกค่ะ
5 นะคะภายใต้แนวคิด
จังหวัดอุบลราชธานีได้ร่วมกันกับเทศบาลนครอุบลราชธานี สมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทย และก็ศูนย์การค้าเซ็นทรัลค่ะ แถลงข่าวเตรียมจัดงานอุบลไพรด์มัน 2025 We All Pride นะคะ ในการขับเคลื่อนให้มีการยอมรับในกลุ่ม LGBTQ โดยเป็นการแสดงออกถึงความต้องการสิทธิความเท่าเทียมกันในสังคมกลุ่ม LGBTQ นะคะ ก็เป็นการสนับสนุนการยอมรับตัวเอง ความมีเกียรติ ความเท่าเทียม และก็การสร้างการรับรู้ของบุคคลที่มีความหลากหลายทางเพศ และก็เป็นพื้นที่ของการเคารพความแตกต่างกันนำค่ะ โดยนายภูสิทธิ์ น้อยโสภากุล รองผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมกับนางสาวพิทยา ชัยสงคราม นายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี นายณัฐพงษ์ ชุมภู ผู้จัดการแผนกกลยุทธ์การตลาด ศูนย์การค้าเซ็นทรัลอุบล นายปราโมทย์ ศรีสุธรรม เจ้าหน้าที่กิจกรรมสมาคมฟ้าสีรุ้งแห่งประเทศไทย สำนักงานภูมิภาคอีสานใต้ จังหวัดอุบลราชธานี แขกผู้มีเกียรติและกะสื่อมวลชน ได้เข้าร่วมงานแถลงข่าวอุบลไพรด์มัน 2025 ในครั้งนี้นะคะ ที่จัดขึ้นที่ลานกิจกรรมถนนคนเดินริมมูลค่ะ เป็นการเตรียมการจัดเต็มกับไฮไลท์อุบลไพรด์มัน 2025 Pride for All นะคะ ตั้งแต่วันที่ 13 ถึง 22 มิถุนายน 2568 มีรูปแบบก็คือเป็นอุบลเมืองวัฒนธรรมงามล้ำความหลากหลาย บ่ว่าสิเป็น Pride for All Market ตลาดโตแม่นะคะ รวมความแซ่บ แล้วก็มีแฟชั่นที่จึ้งสุดจึ้งนะคะ พร้อมที่จะขอปรับความเก๋นะคะ Rainbow District นะ แล้วก็สานต่อกิจกรรมจดทะเบียนสมรสเท่าเทียม เฉลิมฉลองเดือนแห่งความภาคภูมิใจ พิเศษสุดก็คือวันที่ 14 มิถุนายนกับอุบลไพรด์ 2025 Parade นะคะ อัพสเกลความยิ่งใหญ่ในพาเหรดพันธมิตรสีรุ้งจากใจกลางเมืองอุบลราชธานี สู่พื้นที่แห่งอิสระ ศูนย์การค้า ศูนย์กลางการใช้ชีวิต เพื่อสร้างเสียงสะท้อนไปสู่สังคม ส่งเสริมความเท่าเทียมและกะความหลากหลายทางเพศค่ะ นอกจากนั้นก็มีการประกวดแดรกแบทเทิล ร่วมให้กำลังใจและกะส่งเสียงเชียร์ในการประกวด LGBTQIA+ AN Plus นะคะ ให้ได้โชว์ความเป็นตัวเองออกมาอย่างเต็มที่ พร้อมกับการรับฟัง Pride Talk จาก Special Guest นะคะ หรือว่าแขกพิเศษนี่แหละนะคะ ร่วมกันส่งแรงเชียร์ให้กับเยาวชนในการประกวด Pride Cover Dance รุ่นจูเนียร์และกะรุ่น Open ค่ะ ซึ่งจะจัดขึ้นระหว่างวันที่ 18 ถึง 20 มิถุนายน นอกจากนั้นก็ยังมี Pride Kids Free Stage เปิดเวทีให้เด็กมาร้องเล่นเต้นโชว์ในวันที่ 15 ถึง 17 และกะ 21 ถึง 22 มิถุนายน 2568 ค่ะ